บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดสงขลานะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะพบว่าผู้สมัครแต่ละคนเดินทางเข้าไปนะคะในสถานที่ของการเลือกกันอย่างคึกคักขณะเดียวกันก็มีเจ้าที่นะคะคอยอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ค่ะ ที่จังหวัดสงขลานะคะบรรยากาศการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอซึ่งเป็นภาพรวมทั้งจังหวัดสงขลาค่ะมีผู้สมัครจาก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนจากอำเภอหาดใหญ่เป็นอำเภอที่มีผู้สมัครมากที่สุดก็คือ สองร้อยห้าสิบหก คน โดยบรรยากาศที่อำเภอหาดใหญ่นะคะมีการใช้ศูนย์กีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถานที่ในการเลือกตั้งแต่ช่วงเช้านะคะผู้สมัครต่างเดินทางมาด้วยรอยหน้าที่ยิ้มแย้มเมื่อไปถึงเจ้าที่ก็ให้คำแนะนำรวมทั้งชี้แจงรายละเอียดและก็ขั้นตอนการเลือก โดยก่อนที่จะมีการเปิดให้ผู้สมัครเข้าไปลงคะแนนรับเลือกในเวลา แปดนาฬิกาและก็ไม่มีการอนุญาตให้นำอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเข้าไปภายในห้องประชุมเพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการการเลือกสวในระดับอำเภอ ส่วนผู้สังเกตการณ์และก็สื่อมวลชนนะคะเจ้าที่อนุญาตให้ติดตามบรรยากาศการถ่ายทอดสดผ่านกล้องวงจรปิดที่จัดเตรียมเอาไว้บริเวณด้านหน้าสถานที่เลือกสวเท่านั้นไม่อนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพภายในสถานที่รับเลือกเพื่อเป็นไปตามระเบียบที่กกต.กำหนด ทั้งนี้ในส่วนของอำเภอหาดใหญ่นะคะเดิมมีผู้สมัครรับเลือกสวจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม คนแต่เมื่อเจ้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานพบว่ามีผู้สมัครขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามจำนวน เจ็ด คนค่ะจึงทำให้มีผู้สมัครที่เข้าสู่กระบวนการเลือกในวันนี้เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบหก คนโดยในจำนวนนี้พบว่ากลุ่มที่ สิบห้า คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการมีผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภามากที่สุดของอำเภอหาดใหญ่คือ ห้าสิบเอ็ด คนและเมื่อถึงเวลา เก้านาฬิกานะคะเจ้าที่ประกาศปิดรับการลงทะเบียนและเข้าสู่กระบวนการเลือกสวโดยให้ผู้สังเกตการและสื่อมวลชนติดตามการเลือกผ่านกล้องวงจรปิดในจุดที่มีการติดตั้งเอาไว้โดยในการเลือกสวระดับอำเภอในรอบแรกที่เป็นการเลือกกันเองภายในกลุ่มผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด ห้า คนแรกจะเข้าสู่การเลือกรอบที่สองซึ่งจะเป็นการเลือกไขว้ค่ะโดยกลุ่มที่ สิบ กลุ่มผู้ประกอบการกิจการอื่นกลุ่มที่ สิบเอ็ด กลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมกลุ่มที่ สิบสอง กลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมและกลุ่มที่ สิบสาม กลุ่มอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการสื่อสารการพัฒนานวัตกรรมซึ่งมีผู้สมัครไม่ถึงจำนวน ห้า คนก็จะผ่านและก็ไปรอเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกในรอบที่สองต่อไป ซึ่งทางนี้นะคะเจ้าที่มีการคาดการณ์ว่าการเลือกรอบแรกจะแล้วเสร็จในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะแล้วก็จะเข้าสู่การเลือกไขว้ในช่วงบ่ายซึ่งจะมีการจับสลากแบ่งสายเป็นสี่สายแล้วเลือกไขว้ค่ะโดยผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่มจำนวนสามคนก็จะเข้าสู่ระดับจังหวัดซึ่งรวมแล้วไม่เกิน หกสิบ คนแต่ในระหว่างการเลือกวันนี้นะคะก็ไม่มีผู้สมัครที่ ให้อนุญาตออกนอกบริเวณในพื้นที่ที่กำหนด ส่วนผลการเลือกสวระดับอำเภอของจังหวัดสงขลานะคะเมื่อวานนี้เนี่ยโดยภาพรวมก็พบว่ามีผู้ที่ผ่านเข้าสู่นะคะระดับจังหวัด ห้าร้อยสิบสอง คนด้วยกัน ซึ่งสำหรับผลการเลือกสวระดับอำเภอของจังหวัดสงขลานะคะได้ ห้าร้อยสิบสอง ผู้สมัครเข้าชิงระดับจังหวัดโดยอำเภอหาดใหญ่มีผู้ผ่านครบทั้ง ยี่สิบ กลุ่ม รวม ห้าสิบห้า คน แล้วก็เป็นเพียงอำเภอเดียวที่มีผู้สมัครผ่านระดับอำเภอครบทั้ง ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ ตามมาด้วยอำเภอจะนะค่ะจำนวน ห้าสิบ คน อำเภอเมืองสงขลา สี่สิบแปด คน อำเภอนาทวี สี่สิบเจ็ด คน ส่วนอำเภอที่ผู้สมัครสวจังหวัดสงขลาผ่านการคัดเลือกระดับอำเภอน้อยที่สุด ก็คือในอำเภอนาหม่อมกับอำเภอกระแสสินค่ะเพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้น โดยกลุ่มอาชีพที่ผู้สมัครผ่านเข้าระดับจังหวัดมากที่สุดคือ หก กลุ่มอาชีพค่ะ อย่างเช่นอาชีพทำสวน ป่าไม้ ปศุสัตว์ ประมง หรืออื่นๆ ในทำนองเดียวกันนะคะจำนวน สี่สิบสอง คน และน้อยที่สุดก็คือกลุ่ม สิบสอง เป็นกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรม หรืออื่นๆ ในทำนองเดียวกันจำนวน หนึ่ง คนจากอำเภอหาดใหญ่ ขณะที่ยอดผู้สมัครสวจากทั้งทั่วประเทศนะคะมีจำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า คน ฝ่าด่านสนามเลือกสวระดับอำเภอ เก้าร้อยยี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศ เข้าสู่รอบจังหวัดในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ซึ่งหลังจากนี้ทางกกต.จะมีการรันหมายเลขผู้สมัครสวในรอบการเลือกระดับจังหวัดวันนี้ล่ะค่ะ ส่วนในวันถัดไปจะมีการประกาศลงในเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.และก็แอปพลิเคชัน Smart Vote เพื่อประชาชนได้มีการติดตามและก็ตรวจสอบนะคะผู้ที่ลงสมัครในระดับถัดไปค่ะ